ผมแนะนำว่านะครับนะทุกครั้งที่เราจะทำการกู้คืนหรือว่ายืนยันตัวตนสองขั้นตอนอะไรเงี้ยนะครับกรอกไปเถอะครับนะอย่างน้อยนะครับนะการกรอกยืนยันนะฮะสองขั้นตอนอะไรอย่างเงี้ยนะครับสำหรับตอนที่มีเบอร์โทรหรือว่ามีอีเมลต่างๆให้เรากรอกเนี่ยนะครับมันก็ช่วยได้ในระดับหนึ่งนะครับนะยูทูบเบอร์ต้องรู้ก่อนที่คุณจะโดนแฮ็กช่อง YouTube นะครับนะไม่ว่าคุณจะทำอะไรนะครับนะที่เกี่ยวข้องกับ YouTube นะครับต้องบอกเงี้ยครับว่าตอนนี้มีคนเนี่ยเข้ามาทำ YouTube เยอะมากนะครับนะไม่ว่าจะเป็นคนที่ทำ YouTube นะครับสำหรับการที่จะหาเงินออนไลน์นะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นยูทูบเบอร์ใช่ไหมครับนะหรือว่าเราจะทำ YouTube นะครับนะในส่วนของ branding หรือว่าองค์กรต่างๆนะครับหรือว่าบริษัทต่างๆนะฮะหรือแม้กระทั่ง เอส เอ็ม อี ผู้ประกอบการนะครับนะที่ทำ YouTube อยู่ต้องรู้สิ่งนี้ทั้งหมดเลยนะครับนะผมจะบอกว่า YouTube เนี่ยนะครับก็เป็นแพลตฟอร์มทั่วไปนะที่มีโอกาสนะครับโดนแฮ็กเนี่ยได้ทุกคนนะครับเพราะอะไรนะครับเพราะว่าการที่ช่องต่างๆเนี่ยโดนแฮ็กเนี่ยก็มีหลายสาเหตุนะครับส่วนใหญ่เนี่ยก็อาจจะเกิดจากพวกเราเองนะครับก็คือว่าเราเนี่ยนะครับไปคลิกลิงก์แปลกๆอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องระวังนะครับในเรื่องของลิงก์นะต่างๆนะครับไม่ว่าจะมาตามอีเมลหรือว่าส่งมาตาม message หรือว่ามาตามเว็บต่างๆเนี่ยก่อนที่จะคลิกอะไรเนี่ยก็ต้องดูดีๆนะครับทีนี้นะครับผมจะมาบอกว่าถ้าเกิดว่าเราเนี่ยนะครับนะจะป้องกันหรือถ้าเกิดว่าช่องเราโดนแฮ็กเนี่ยนะครับเราจะต้องเตรียมข้อมูลอะไรบ้างนะครับเบื้องต้นนะครับผมจะพาไปดูก่อนนะครับว่าลิงก์นี้นะครับนะเราสามารถส่งข้อมูลนะครับนะกรอกนะฮะเพื่อที่จะให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่นะครับในเบื้องต้นนะครับสิ่งที่เราต้องกรอกเนี่ยนะครับก็คือมีเรื่องของชื่อนะครับนามสกุลนะครับระบุรายละเอียดให้เรียบร้อยนะครับนะรหัสของช่องอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับผมแนะนำว่าให้เราเนี่ยนะครับนะเก็บรหัสของช่องเนี่ยไว้ด้วยนะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราเนี่ยโดนแฮ็กช่องไปเนี่ยนะครับนะไอเราเนี่ยนะครับมันจะหาข้อมูลเนี่ยค่อนข้างที่จะยากมากนะครับดังนั้นนะฮะเก็บไว้ตั้งแต่ตอนนี้ที่เรายังไม่โดนแฮ็กเนี่ยก็ขอให้เก็บไว้นะครับขณะนี้คุณลงชื่อเข้าใช้ในอีเมลหลักหรือไม่แล้วก็กรอกข้อมูลไปตามนะว่าเราเนี่ยนะฮะใช่หรือไม่ใช่นะครับตรงนี้เราสามารถเลือกนะครับรายการต่างๆได้นะคุณได้ตั้งค่าอีเมลและค่าหมายเลขโทรศัพท์สำหรับการกู้คืนหรือไม่อันเนี้ยผมแนะนำว่านะครับนะทุกครั้งที่เราจะทำการกู้คืนหรือว่ายืนยันตัวตนสองขั้นตอนอะไรเงี้ยนะครับกรอกไปเถอะครับนะอย่างน้อยนะครับนะการกรอกยืนยันนะฮะสองขั้นตอนอะไรอย่างเงี้ยนะครับสำหรับตอนที่มีเบอร์โทรหรือว่ามีอีเมลต่างๆให้เรากรอกเนี่ยนะครับมันก็ช่วยได้ในระดับหนึ่งนะครับนะอ่ะโอเคนะครับให้เราแชร์รหัสหรือชื่อของวิดีโอที่เผยแพร่ล่าสุดอ่าบางทีเราอาจจะจำไม่ได้นะครับนะคนที่ทำมานานแล้วนะครับไม่เคยลงคลิปเลยนะครับนะแล้วก็อาจจะโดนแฮ็กช่องไปอันนี้ก็ อาจจะเป็นเพราะว่าเราเนี่ยนะฮะไม่ค่อยเนี่ยได้เข้ามาดูช่องของเรา ไม่ค่อยได้เข้ามา Gmail ของเรานะครับ ฝั่งทางแฮกเกอร์เนี่ยฮะเขาก็จะมีวิธีที่หลากหลายมากครับในการที่จะจู่โจมช่องพวกนี้นะครับนะต้องบอกงี้ครับทุกคนมีโอกาสโดนนะครับแม้กระทั่งตัวผมเองนะครับนะเพราะอะไรฮะบางทีเราก็ไปคลิกลิงก์อะไรเพื่อดาวน์โหลดอย่างเงี้ยฮะมันเป็นปกติประจำวันที่เราไปหาข้อมูลใช่ไหมแต่เบื้องต้นเราก็ป้องกันไว้ในเบื้องต้นก่อนแล้วกันนะครับเราสามารถทำอะไรได้อีกอันนี้คือเราเลือกรายการไปนะนะว่าเอ่อเราตั้งค่าอะไรหรือไม่ไหมนะอันนี้คุณอยู่ใน YouTube Partner Program หรือไม่อันนี้ก็เลือกนะว่าเราเนี่ยนะครับนะอยู่ใน Partner Program ไหมก็คือมีการเชื่อมสร้างรายได้กับทาง YouTube หรือเปล่านะครับคุณเข้าถึงช่อง YouTube จากที่ไหนและอย่างไรนั่นแสดงว่าเขากำลังถามเราเหมือนกันนะว่าเราเนี่ยนะครับนะออยู่ที่ไหนและก็เข้าช่อง YouTube ของเราอยู่ที่ไหนบ่อยๆอะไรเงี้ยนะครับเราก็กรอกข้อมูลไปนะเป็นอุปกรณ์ใดบ้างนะเป็นมือถือหรือว่าเป็นคอมพิวเตอร์ที่เขาต้องถามเราแบบนี้เขาก็ป้องกันนะครับคนที่จะมาสวมรอย <laughs> คือก็คือแฮกเกอร์เนี่ยอาจจะมาสวมรอยเป็นเราแล้วก็ตอบข้อมูลทางทีม YouTube ทีม Google อะไรเงี้ยนะครับดังนั้นเนี่ยนะฮะเขาก็ต้องเป็นฮะขอข้อมูลจากเราก่อนอันนี้ในเบื้องต้นนะเสร็จแล้วเนี่ยนะครับเขาถามว่าคุณลิงก์กับบัญชี AdSense หรือไม่นะก็คือมีการเชื่อมกับบัญชี AdSense บัญชี AdSense เนี่ยก็คือเป็นบัญชีที่เราใช้รับเงินอันนี้สำคัญมากทุกคนนะเดี๋ยวผมจะบอกว่ามันสำคัญยังไงครับเพราะอะไรครับในนั้นเนี่ยมันสามารถที่จะมีระบุ ไอ ดี ของ AdSense ซึ่ง ไอ ดี ของ AdSense เนี่ยนะครับมันจะเป็นตัวเลขนะที่ปึ๊บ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 รหัสอย่างน้อยนะฮะสิบ สิบห้าตัวอะไรเงี้ยนะครับเขาจะเขียนไว้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับบัญชี AdSense เนี่ยครับสำคัญมากนะไอ้จดหมายที่เราได้มาตั้งแต่วันแรกแนะนำให้เก็บให้ถึงวันนี้นะครับทุกคนนะและในนั้นเนี่ยนะครับนะจะมีข้อมูลเนี่ยที่สำคัญมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวพินหรือว่าตัวข้อมูลต่างๆนะที่อยู่ในจดหมายของเราเก็บไว้เถอะครับนะครับถ้าเกิดว่าใครเนี่ยไม่ได้เก็บไว้ <laughs> คอมเมนต์หน่อยนะว่าเฮ้ยตอนนี้หายไปแล้วครับครูแล้วจะทำยังไงดีอะไรเงี้ยนะครับนะแต่เราก็ลองเข้าไปแคปหน้าจอในหน้าจอ AdSense ของเรานะในนั้นจะมีบัญชี AdSense อยู่นะครับอย่างน้อยเก็บไว้นะครับตอนที่เรามีปัญหาเนี่ยนะครับนะมันจะไม่ลำบากมากครับทุกคนนะอ่ะโอเคนะครับโปรดระบุอีเมลนะฮะผู้ใช้บัญชี AdSense เนี่ยที่ลิงก์กับช่องของคุณอันนี้ก็ระบุอีเมลลงไปนะนะครับและ AdSense ของคุณเนี่ยลิงก์กับเครือข่าย เอ็ม ซี เอ็น หรือไม่นะครับบางทีก็คือว่าช่องต่างๆนะฮะที่มีการเชื่อมโยงกับทาง เอ็ม ซี เอ็น นะครับเราก็ติ๊กไปตามที่เราใช้งานอยู่นะครับนะถ้าเกิดว่าเราเนี่ยเชื่อมกับทาง เอ็ม ซี เอ็น แล้วก็ติ๊กใช่ถ้าเกิดไม่ใช่ก็ติ๊กเป็นไม่ใช่ไปนะครับคุณเป็นเจ้าของเนื้อหาลิขสิทธิ์หรือไม่อันนี้ก็ลองดูนะว่าเราเป็นเจ้าของไหมใช่หรือไม่ใช่นะครับอ่ะโอเคนะครับคุณเข้าถึงช่องจากที่ไหนอย่างไรอันนี้เขียนไปเลยนะครับให้ละเอียดเพราะว่าเนี่ยฮะเขาค่อนข้างที่จะให้เราบรรยายยาวไปเลยนะครับว่าเราใช้อุปกรณ์อะไรเข้าถึงเนี่ยอย่างไรนะจัดการช่อง YouTube ของเรานะครับเขียนบรรยายไปนะนะฮะระบุด้วยแบรนด์ด้วยเนี่ยเห็นไหมฮะระบุเป็น iPhone เป็น Android เป็นมือถือรุ่นไหนประเภทอะไรเขียนให้ละเอียดเลยนะครับเล่าไปเลยนะช่วงเก้าเดือนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับคุณได้เข้าถึงนะฮะหรือลงเข้าใช้ ช่องสถานที่หรืออุปกรณ์อื่นไหมเราก็ต้องเขียนลงไปนะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับนะเราก็ต้องไปนะฮะรู้ว่าเราเนี่ยนะครับนะใช้อะไรอยู่ที่ไหนเข้าด้วยอุปกรณ์อะไรบ้างนะครับเพื่อทางทีมงานเจ้าหน้าที่เนี่ยจะได้ตรวจสอบว่าเป็นคุณจริงๆไหมก่อนที่เขาจะกู้คืนช่องให้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครนะยังไม่เคยโดนแฮ็กคุณก็เก็บข้อมูลไว้ตามที่ผมบอกนะครับเพราะวันใดวันหนึ่งเนี่ยนะครับถ้าเกิดมันฉุกเฉินขึ้นมาเนี่ยฮะเราจะได้เอาข้อมูลตรงนั้นนะครับมาตอบทางทีมงานหรือว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาจะทำงานให้เราเนี่ยได้เร็วขึ้นนะครับทุกคนที่ ยู ไอ พี ของคุณนะครับคุณก็สามารถเข้าไปได้ยังเว็บเว็บนี้นะนะครับเว็บเว็บนี้นะครับนะ What is my ไอ พี นะครับมันจะเป็นเลขนะฮะที่เป็น ไอ พี แสดงที่อยู่ของเรานะฮะตอนที่เรานะครับคลิกลิงก์เว็บนี้นะฮะอยู่ณตำแหน่งนั้นอ่านะครับอันนี้ก็ลองดูแล้วกันนะครับว่าอันเนี้ยนะฮะเราเนี่ยนะครับนะใช้ ไอ พี อะไรบ่อยๆนะครับซึ่งมันก็จะเป็นการระบุแหล่งที่มาของเรานะครับนะตอนที่เราเข้าใช้งานเนี่ยอินเทอร์เน็ตนะครับในส่วนของช่องของเรานั่นเองบ่อยๆนะต้องบอกงี้นะครับอันนี้เขาบอกข้างนี้บอกให้เราทราบคร่าวๆเกี่ยวกับเหตุการณ์ในการแฮ็กนะครับนะเราเขียนอธิบายไปนะครับนะช่องเราเนี่ยโดนแฮ็กตอนไหนเมื่อไรยังไงนะฮะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้างเขียนให้ละเอียดลงไปเลยนะครับคุณได้สิทธิ์เข้าถึงนะฮะแชร์บัญชีผ่านช่องหรือบัญชี Google ผู้กับผู้อื่นหรือไม่อันนี้ก็ลองดูนะว่าช่องเราเนี่ยนะครับนะมีการนะครับนะให้สิทธิ์ใครเนี่ยเข้ามาอยู่ในช่องเราไหมมีการจัดการจากอีเมลไหนบ้างอันนี้ก็เขียนลงไปนะครับนะใช่หรือไม่ใช่นะครับอันนี้นะครับคุณคิดว่าคุณถูกแฮ็กเมื่อไหร่นะนะคุณก็ต้องไปครับใส่วันที่ให้เขาเรียบร้อยนะครับนะอ่าฮะมีการใช้ วี พี เอ็น นะครับเพื่อลงชื่อเข้าใช้ Google ที่เชื่อมโยงในช่วง เก้า เดือนที่ผ่านมาหรือไม่นะครับไอ้ตัวนี้นะครับนะเขาก็จะถามว่าเราเนี่ยมีการใช้ไหมนะฮะถ้าเกิดว่าเราเนี่ยนะครับไม่ได้มีการใช้ วี พี เอ็น เนี่ยออกข้ามนะฮะ network ไปที่นั่นที่นี่อะไรเงี้ยนะครับก็กดว่าไม่นะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยนะครับที่ใช้ วี พี เอ็น เนี่ยคุณก็จะรู้อยู่แล้วนะครับคุณก็กดใช่ไปนะครับนะได้รับอีเมลหรือคลิกลิงก์สนับสนุนช่องหรือคำขอโฆษณากิจกรรมอื่นๆหรือไม่บางทีเนี่ยนะครับเราทำงานนะเป็นยูทูบเบอร์ถูกไหมครับบางทีเฮ้ยมีคนเนี่ยนะครับส่งมาเนี่ยเพื่อที่จะให้เราเนี่ยนะครับนะเข้าไปทำสปอนเซอร์ร่วมงานกับเขาเนี่ยนะครับแต่บางทีเราไม่รู้ใครถูกไหมเราคลิกปุ๊บบางทีเนี่ยอาจจะโดนเลยก็ได้นะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ดูดีๆนะเพราะว่าถ้าเกิดว่ามีคนเนี่ยมาจ้างงานเรานะครับลิงก์ที่เขาส่งมาเนี่ยนะครับนะเป็นลิงก์อะไรอ่าอาจจะขอดูลักษณะของภาพบริษัทที่เป็นข้อมูลบริษัทอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าข้อมูลสินค้าข้อมูลหน้าเว็บของเขาก่อนในเบื้องต้นนะก่อนที่เราจะคลิกลิงก์ของเขาไปนะครับให้เขาแคปเป็นหน้าจอมาให้อะไรเงี้ยก็ได้นะครับเบื้องต้นนะฮะตรวจสอบก่อนแล้วกันนะครับว่าแหล่งที่มาของคนที่จะมาจ้างงานของเราเนี่ยเป็นใครนะครับเมื่อไม่นานมานี้เนี่ยคุณได้ดาวน์โหลดซอฟต์แวร์อะไรไหมนะครับนะอันเนี้ยก็อย่างที่ผมพูดไปนะคลิกลิงก์เข้าไปดาวน์โหลดนี่นั่นนู่นนะครับนะอันนี้ก็จะเป็นอันตรายนะที่มีโอกาสเกิดขึ้นทุกคนนะครับไม่ว่าใครแม้กระทั่งตัวผมเองนะครับบางทีผมคลิกดาวน์โหลดลิงก์ต่างๆเนี่ยบางทีลิงก์เนี่ยนะครับเราชะล่าใจไม่รู้ว่าเอ๊ะ ยู อาร์ แอล หรือว่าตัวลิงก์เนี่ยมันแปลกๆหรือไม่เพราะเรารีบนะฮะอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่จะเกิดขึ้นได้ทุกคนนะครับหลังจากนั้นเขาจะให้เรานะฮะเลือกไฟล์ที่จะแนบข้อมูลเราก็จะแคปหน้าจอต่างๆนะข้อมูลต่างๆที่เราอยากให้ทางทีมเจ้าหน้าที่รู้ว่าเป็นเราจริงๆไหม อะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือว่าอะไรที่เราอยากให้ข้อมูลเพิ่มเติมเราก็ส่งให้เขาได้นะครับสุดท้ายนะครับเราก็กดฉันให้สิทธิ์นะครับก็กดยอมรับและส่งข้อมูลให้เขาไปนะครับนะพอเราส่งเสร็จปุ๊บก็จะขึ้นหน้าตาประมาณนี้มาก็คือคุณส่งอีเมลเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้นะครับมีสามอย่างนะครับสำหรับคนที่ โดนแฮ็กไปแล้วกันนะครับก็คือว่าหนึ่งนะครับคุณเสียสิทธิ์นะในการเข้า Gmail ก็คือโดนแฮ็กบัญชี Gmail เนี่ยคุณต้องไปกู้บัญชี Gmail กลับมาก่อนนะครับนะหลังจากนั้นก็คุยกับเจ้าหน้าที่เพื่อกู้ช่อง YouTube กลับมานะครับนะสองนะครับนะนำผู้รับมอบสิทธิ์ที่ไม่รู้จักออกจากช่องถ้าเกิดว่าคุณนะครับเป็นช่องประเภทแบรนด์หรือว่าช่องที่มีแอดมินหลายคนนะครับเอาออกไปก่อนนะเบื้องต้นนะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับนะแล้วก็สามนะครับยกเลิกการเปลี่ยนแปลงที่มีกิจกรรมที่น่าสงสัยนะครับการอัปเดตชื่อช่องการลบวิดีโอที่ไม่ได้รับอนุญาตออกทันทีนะฮะอันนี้ก็คือว่าเราก็เคลียร์ช่องของเราให้เรียบร้อยนะครับหลังจากที่เราเนี่ยนะครับนะได้ช่องมาแล้วนะครับนะตอนนี้นะครับผมจะบอกว่าไม่ว่าใครก็ตามนะครับคุณก็มีโอกาสเนี่ยโดนแฮ็กได้ทั้งหมดนะครับนะดังนั้นเนี่ยนะครับหนึ่งนะฮะก่อนโดนแฮ็กเก็บข้อมูลไว้ให้เรียบร้อยเพื่อที่จะเอาข้อมูลนี้นะครับยื่นให้กับเจ้าหน้าที่ในช่วงเวลาที่เราเนี่ยนะครับนะมีโอกาสโดนกันทุกคนนะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยโดนไปแล้วนะครับนะผมแนะนำให้เรานะครับเอาข้อมูลที่เรามีอยู่นะครับแจ้งไปที่เจ้าหน้าที่นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เนี่ยไว้ตรงคำอธิบายนะครับถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้นะครับนะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมและทีมงานนะครับกดไลค์ไว้นะครับแล้วก็แชร์เก็บไว้เพื่อที่จะเตือนตัวเองเนี่ยตลอดเวลานะครับและคอมเมนต์ด้านล่างเพื่อเตือนตัวเองว่าจะเก็บข้อมูลตามที่ครูบอกไว้ครับไปแล้วครับทุกคนบ๊ายบาย
มีอยู่ครั้งหนึ่งผมจำได้นะครับ ผมโดนแฮ็กนะครับโดนแฮกเกอร์ช่องเลยนะครับ ก็คือมันมาแฮ็กแล้วก็เปลี่ยนนะครับตัวเองเลยนะครับโอ้โหผมตอนนั้นผมซีเรียสมาก ได้อาจารย์ยูนะครับช่วยติดต่อ YouTube Thailand นะครับแล้วก็กู้ channel ผมกลับมานะครับแล้วก็การมีอาจารย์ยูนะครับมีพี่เลี้ยงดีๆนะครับคอย training เรานะครับก็จะทำให้เราไปสู่เป้าหมายของเราได้เร็วขึ้นนะครับขอบคุณอาจารย์ยูมากๆนะครับที่ดูแลนะครับโปรดิวเซอร์ยูนะครับก็ถ้าใครนะครับอยากเรียนเรื่อง YouTube ตัวจริงให้นึกถึงอาจารย์ยูนะครับ
ถ้าคุณชอบเรื่องราวดีๆแบบนี้กดติดตามครูยูดูแล YouTube ไว้และกดกระดิ่งแบบทั้งหมดเพื่อแจ้งเตือนความรู้ดีๆก่อนใคร